ดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ ดูดวง random กันว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขาคนนี้เขาต้องการอะไรจากคุณ ต้องการความสัมพันธ์ไหม หรือไม่ต้องการ หรืออะไร <laughs> ไม่รู้ มาดูกัน ดูได้ทุกเพศทุกวัยทุกความสัมพันธ์ ทุกเพศทุกวัยเน้นนะคะ <laughs> เห็นถามกันมาจังเลยผู้ชายดูได้ไหม ก็บอกว่าทุกเพศทุกวัยอะเนาะ อืม ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ อ่า ตัวคุณกับตัวเขาเนี่ยพูดคุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว ต่างคนต่างมีความรู้สึกดีที่เก็บซ่อนไว้ในใจ ก็ต้องบอกแบบนั้น แล้วก็มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รวดเร็ว แต่ก็ยังอยู่กันในชีวิตอะ พูดง่ายๆ เขาอะเป็นคนที่เคยอยากมีความรัก เคยอยากที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรักมากๆ in love เก่ง แต่ <laughs> ด้วยความที่ไม่ค่อยสนโลก เคยมี แล้วไม่ค่อยสนโลกเนี่ย เลยทำให้อ่ะ การมีความรักของเขาอ่ะ มันเป็นอุปสรรคในหลายครั้งมาแล้ว พอมีความรักแรกๆก็คุยเยอะคุยแยะทำความรู้จัก แต่พอเวลาได้คบกันแล้ว เขาก็ไม่มีเวลาให้ แล้วบางครั้งก็ออกแนวค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจ เวลางานยุ่งงานเยอะเนี่ย ใครอย่าได้เข้าไปทัก ใครอย่าได้เข้าไปถามไถ่แม้กระทั่งคนในอดีตของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่สนใจแล้วเขาก็จะอยู่ในถ้ำของเขาแบบนั้นน่ะ ซึ่งนานวันเข้านานวันเข้าคนคนนี้จะมองว่าความรักเนี่ยบางครั้งอ่ะไปกินเวลาในการทำงานของเขาหรือเป็นอุปสรรคในการทำงาน เขาจะอารมณ์ดีก็ต่อเมื่องานของเขาทำเสร็จไม่มีปัญหา เขาก็อยากที่จะพูดคุยกับคนรักหรืออะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ มันไม่ใช่ พอมันไม่ใช่เสร็จ เลยทำให้การมีความรักของเขาอ่ะ มันมีปัญหาแล้วมันก็จบด้วยการที่แยกย้ายกันไปแบบนั้น และตอนเนี้ยตัวเขาเนี่ยน่าจะเติบใหญ่ <laughs> Page of Cups จากที่วัยรุ่น แล้วก็เริ่มเติบใหญ่ขึ้นมา เป็นผู้ใหญ่ เริ่มรู้อะไรมากขึ้นแล้ว อ้อ ที่ผ่านมามันไม่โอเคนะ ด้วยการที่เรามีความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ เราจะต้องดูแลคนรักหรือใส่ใจ พูดจาพูดคุยกัน ปัญหางานก็ส่วนปัญหางาน มันไม่เกี่ยวข้องกัน มันจะต้องแยกแยะ มันสายไป <laughs> นั่นคือเรื่องราวในอดีต และเขาก็เริ่มเข้าใจในรูปแบบของความรักว่า เออ ถ้าเราจะมีความรักเราจะต้องทนุถนอมหัวใจของคนรักหรืออะไรแบบนั้น คุณและเขาเนี่ยมันมีในเรื่องของงานที่เชื่อมโยงกัน มีในเรื่องของการพูดคุย เขาอาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณ หรือเป็นเพื่อนที่ทำงาน หรือทำงานโคกัน หรือเป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยแหละ แล้วก็มีใจให้ซึ่งกันและกัน แต่ด้วยตัวเขาอะแต่ก่อนเนี่ยที่เวลาพูดคุยกับคุณเนี่ยดี มีเวลาให้เยอะแยะมากมาย เพราะตอนนั้นตัวเขาอาจจะยังไม่ได้มีธุรกิจหรืองานอะไรที่มันเยอะเหมือนในขณะเนี้ย แล้วตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าห่างๆกันไป จนคุณก็มองว่ามันก็เหมือนเดิมอะ จะมีเขาเข้ามาคุย มันก็ดีในช่วงแรกๆ แล้วพอผลสุดท้ายคุณก็จะต้องให้ความสุขกับตัวเอง แต่คุณเป็นคนที่เข้าใจโลก เข้าใจเขา ไม่ได้รอคอย เพียงแต่มองว่ามันจะไปกันได้ไหมเนี่ย ถ้าสมมุติว่าพูดคุยกับเขาต่อในรูปแบบของความสัมพันธ์เนี่ย เพราะด้วยตัวคุณเนี่ย ทำไมคุณถึงรับได้ในบางจุด เพราะว่าตัวคุณเองก็เป็นคนที่มีธุระเยอะด้วยเช่นกัน ก็อาจจะไม่ค่อยถนัดในการพิมพ์หรือเขียนสักเท่าไหร่ จะเขียนได้ในบางครั้งบางคราว แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะได้พูดคุยโทรศัพท์หรือไม่สะดวก เพราะด้วยงานคุณและงานเขามันไม่ได้มีช่องว่างขนาดนั้น ตรงเนี้ยมันเลยทำให้ความเป็นผู้ใหญ่ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย เออ มันเข้าใจกันได้นะ มันกลับกลายเป็นเขามองว่าคุณน่ะแตกต่าง แตกต่างจากความสัมพันธ์เดิมๆที่เขาเคยเจอ คุณเป็นผู้ใหญ่ คุณมีความเข้าใจ คุณมีหลักการ คุณมีอะไรหลายอย่าง แล้วเขาก็มองว่าแบบเนี้ยน่าจะคบกันได้ แบบเนี้ยแหละที่มันจะไม่ส่งปัญหาในอนาคต อืม เขามีความสบายอกสบายใจมากเลยนะ ในช่วงเวลาที่ได้พูดคุยกับคุณ หรือได้สานต่อกับคุณในรูปแบบที่ต่างคนต่างรู้กันสองคนแบบนั้นน่ะ เพราะด้วยตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่รักความมั่นคงอ่ะ คุณจะไม่เอาเวลาเนี่ยไปทุ่มเทกับความรักขณะนั้นน่ะ เพราะมันเคยทุ่มเทมาแล้วอ่ะ แล้วมันก็จบแบบไม่ดี เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกจุดหนึ่งจุดเปลี่ยนของชีวิตคุณ ซึ่งคุณจะให้ความชัดเจนกับในเรื่องราวของความมั่นคง แล้วก็ในเรื่องของตัวเงินการงาน ถ้าการงานดี การเงินดี ความรักเดี๋ยวมันจะตามมาเอง อันนี้เขาเรียกว่า เอ่อ มีมุมมองวิสัยทัศน์ที่ถูกต้องนะ ตัวเขาก็มองว่า เฮ้ย ชีวิตคุณเนี่ย ลุยดีนะ ทำงานเยอะ ทำงานเก่ง น่าจะเป็นผู้นำในครอบครัวหรือเป็นคนที่ระดับหัวหน้าหรือเจ้าของกิจการอะไรแบบเนี้ย ซึ่งสไตล์แบบเนี้ยเขาชอบ ไม่ใช่ว่าเขาจะมาหวังอะไรจากคุณนะ เขามองว่าถ้าเกิดใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ย ปัญหามันแทบจะไม่เกิดขึ้นเลยอะ แต่อย่างไรซะตัวเขาก็มองอยู่ดีแหละ ว่าคุณจะเก่งจะแกร่งแค่ไหน คุณก็ยังต้องการช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาที่มันสนุกสนาน เพราะฉะนั้นตัวเขาเนี่ยเป็น The Magician ตัวเขาตระหนักรู้ได้แล้วว่าสิ่งที่เขาควรจะต้องทำในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือการดิวกับคุณนั่นน่ะ ก็คือการที่เขาอะจะต้องเข้ามา take action กับคุณ แบบที่คุณต้องการ ไม่มากจนเกินไป ไม่น้อยจนเกินไป กลางๆ แล้วที่สำคัญก็คือตัวเขาอะจะต้องลบสไตล์เดิมๆ คือการบ้างานโดยไม่ทำอะไรในความสัมพันธ์น่ะ ไม่งั้นน่ะ ตรงเนี้ยเขาก็จะไม่ได้อยู่ดีนะ สิ่งที่เขาคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ หรือสิ่งที่เขาต้องการจากคุณนั่นก็คือ เขาไม่ต้องการในเรื่องของการที่จะมาชนะใจคุณหรืออะไร แต่เขาอยากจะได้ใจคุณมากกว่า ในรูปแบบที่ว่ามันจะต้องเป็นความต้องการโดยที่เขาอะจะมองถึงหลักของความเป็นจริง ก็คือคุณสบายใจที่จะดิวกับเขา เขาสบายใจที่จะดิวกับคุณ แล้วจะไม่ส่งผลกระทบต่อเรื่องตัวงานหรืออะไรใดๆ จะไม่มีความ toxic จะไม่มีความเครียดในความสัมพันธ์ เขามองว่าตัวเขาเนี่ยมันเลยเวลาของในเรื่องความรักอะมานานแล้ว ถ้าเกิดตรงเนี้ยเขาไม่ขอโอกาสจากคุณ หรือเขาไม่ทำอะไรให้มันดีในความสัมพันธ์โดยการที่ไม่เริ่มต้นเนี่ย มันจะสายและมันจะสายเกินไป เพราะเขามองว่าคนดีๆแบบคุณเนี่ยไม่ได้หากันได้บ่อยๆ <laughs> คือมันจะเข้าอารมณ์ว่าได้เจอคนที่ดีคนที่ใช่แล้วไง มันก็จะต้องรีบไขว่คว้า คราวนี้เขาจะพยายาม เขาจะไขว่คว้า แต่เขาก็ให้เกียรติคุณนะ เขาจะไม่กดดัน เขาจะไม่ตอแยมากมาย เพราะเขารู้ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรที่มาทำให้คุณเสียเวลาเยอะๆ หรือมารบกวนจิตใจในเวลาที่คุณอาจจะทุ่มเทในเรื่องงานหรือติดปัญหาอะไรอยู่ เขาจะเฝ้าดูสังเกตการณ์ ดูจังหวะที่เหมาะสมในการพูดคุยกับคุณในแต่ละครั้ง มันจะต้องมี topic มันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างเข้ามา การเข้ามาคุยเฉยๆกับคุณเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะคุณจะไม่ใช่คนที่จะมานั่งคุยอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์ในแต่ละวัน แพทเทิร์นเดิมๆ สวัสดีตอนเช้า กลางวันกินข้าวแล้วหรือยัง ก่อนนอนฝันดีอย่างเงี้ย หรือสวัสดีตั้งแต่จันทร์ถึงอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย เป็นแผ่นๆน่ะ เขารู้ว่าคุณคงจะเขี่ยทิ้งอ่ะ คุณคงจะไม่สนใจอ่ะ การพูดคุยนั่นก็คือว่ามันจะต้องมีในเรื่องของความใส่ใจที่เกิดขึ้นในเรื่องของความ เขาเรียกไง ความละเอียดอ่อน ไม่ใช่ว่าพูดเพื่ออยากจะเอาชนะ เอาอกเอาใจในช่วงแรกๆ ตะบี้ตะบันส่ง พูดอะไรค้างสาย พอได้ความสัมพันธ์แล้ว หรือถ้ามีอะไรแล้วอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยๆหนีหายตายจากกันไปแบบนั้นน่ะ ใช้ไม่ได้กับเคสนี้ แต่เอาเข้าจริงอ่ะ ตัวเขาก็ไม่ได้คิดแบบนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าตัวเขาคิดถึงขั้นที่เป็นสี่ไม้อ่ะ สี่ไม้นั่นก็คือ การอยากได้ความสัมพันธ์ แล้วก็มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งในรูปแบบที่ถูกต้อง อืม ตามหลักของเขาเรียกว่าไง พิธีรีตอง แต่ระหว่างนี้เขาอะอยากทำการรู้จักกับคุณให้มันเยอะ แต่เขาดูว่าคุณเนี่ยมันหาเวลาว่างยากมาก แต่ก่อนเนี่ยตัวเขาเนี่ยเป็นแบบนี้ แต่ตอนนี้ตัวคุณอะเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เขามองกลับกันว่า อ๋อ แต่ก่อนเราเป็นแบบนี้นี่นา เราไม่ค่อยมีเวลา หรือว่าตัวคุณอะแต่ก่อนเนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบนี้ แต่พอมาเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีหรืออะไรอะเมื่อในอดีตเลยทำให้ไม่ได้โฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้นน่ะ แล้วก็มาทุ่มเทกับการงานก็ได้ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยตัวคุณน่ะแค่มองว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่ออะไรกันแน่ ถ้าเข้ามามาสานสัมพันธ์กับคุณน่ะในรูปแบบที่จริงจังอ่ะหรือพัฒนาอย่างเงี้ยคุณก็สนใจเขาอยู่ แต่ถ้าจะเข้ามาในลักษณะที่เป็นรักสามเศร้า โดยพูดอะไรแล้วพูดไม่หมด ให้คุณมารู้ตอนหลังว่าเขามีคนของเขาแล้ว แล้วก็มาพูดให้คุณรอ เดี๋ยวจะเคลียร์ เดี๋ยวจะนั่นจะนี่ อะไรแบบเนี้ย คุณจะสาปส่งเลยนะ แต่คนคนนี้ไม่ใช่ เพราะคนคนนี้เนี่ยเขาจะไม่ย้อนถึงอดีต ตัดแล้วตัดเลย เออ จะไม่มีการให้โอกาส แล้วก็จะไม่ได้เสียดงเสียดายอะไร นั่นก็คือเป็นเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว ตอนนี้สิ่งที่เขาคาดหวังเจ็ดถ้วย เขาอยากที่จะให้คุณน่ะลองเปิดใจกับเขาหน่อยนึง พูดคุยแบบเพื่อนก่อนก็ได้ หรือในโอกาสข้างหน้า อาจจะมีการนัดเจอกัน หรือสบโอกาสเหมาะๆไปที่ไหนสักที่หนึ่ง เป็นที่ระโหฐานนะ ไม่ใช่ว่าไปที่ที่ลับๆสองคน ไม่ใช่ เพราะเขาอะยิ่งนับวันยิ่งดีลกับคุณ ยิ่งคุยกับคุณอะ แล้วยิ่งคุณมีเวลาน้อยอะ เขาก็ยิ่งอยากพูดคุยกับคุณเยอะขึ้น แล้วก็เยอะขึ้นน่ะ บางครั้งเนี่ยการที่คุณคุยกับเขาน้อย หรือคุณดูเหมือนไม่ได้ใส่ใจเขาอะ เขาก็รู้สึกน้อยนะ รู้สึกน้อยว่า เอ๊ะ เราไม่ถูกใจคุณเหรอ หมายถึงตัวเขาอะ เขามีอะไรไม่ดีเหรอ ด้วยคนคนนี้ภายใต้ใบหน้าอันเรียบเฉยอะ แต่อารมณ์ความรู้สึกของเขาอะ มันเยอะนะ กับคุณอะ นี่อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้ ที่คุณมองว่าก็เขาไม่ได้ส่งอาการ ไม่ได้ส่งความรู้สึก จะรู้ได้ไงว่าเขาชอบ ก็ไกลๆแล้วก็คือเขาก็ยังมีสเปซนั่นแหละ ยังไม่กล้า ด้วยความที่คุณอาจจะดูแตกต่างจากเขาเยอะ อายุวัย หน้าที่การงาน ความรับผิดชอบ แต่สำหรับเขาอะถามว่าเป็นอุปสรรคไหม มันไม่ได้เป็นอุปสรรค แต่เขาไม่ดูว่ารสนิยม เทสของคุณชอบแบบไหน แล้วที่สำคัญคือคุณมีคนเก่าๆของคุณยังอยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่า แต่ตัวเขาอะเขาเคลียร์หมดเรียบร้อย เขาไม่ได้มีใคร แต่เขาก็ต้องให้เกียรติแหละ เขาไม่อยากกดดันคุณ เขาไม่อยากล่วงเกิน ไม่อยากเข้าไปทำให้คุณอึดอัด ไม่สบายใจ เกิดถ้าเกิด คุณเป็นในรูปแบบที่เขาคิดว่า คุณมีใครก็แล้วแต่ อืม แต่ไพ่ Judgment กับไพ่ The Lover บอกว่าความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย ทั้งคู่ไม่ได้มีใคร ถึงถ้ามีมันก็เป็นในเรื่องของอดีต มันจบไปแล้ว คู่กรรม คู่ที่ไม่ใช่ คู่ที่ใช่มาแทนที่ในอนาคตมันจะเกิดในสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้น เป็นความรักครั้งใหม่ เป็นความรักที่สดใส โดยที่ตัวเขาเนี่ยแหละ จะเป็นคนเข้าหาคุณ แล้วก็มีความพยายามในความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นโดยสรุปเขาเข้ามาหาคุณเพื่ออะไร เพื่ออยากรู้จักเรียนรู้ แล้วก็รู้สึกถูกใจกับคุณมาก มีความรู้สึกให้กับคุณน่ะค่อนข้างเยอะ รู้สึกดี อยากจะให้มันเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ ถึงแม้จะช้าก็รอได้ เพียงแต่ขอให้คุณน่ะเปิดใจ แต่ข้อเสียของเขาก็มี คือการที่เขาไม่แสดงออก ตัวคุณก็มองถึงจุดจุดนี้เหมือนกัน ในเมื่อเขาไม่แสดงออกคุณจะทำอะไรมากไม่ได้ เดี๋ยวเราลองไปดูว่าหลังจากเนี้ยมันจะเป็นยังไง ตัวเขาบางครั้งอ่ะ เขาใช้สมาธินะ ในการแก้ไขปัญหาหรือการอยู่กับตัวเองเมื่อแต่ก่อนเนี่ย แล้วมาตอนหลังเนี่ย เขาอ่ะ ก็เยียวยาตัวเองได้ จนกลับมามีทุกสิ่งทุกอย่าง การที่เขาละเลยในเรื่องหัวใจเนี่ย มันก็เป็นช่วงทางแยกในตอนนั้น แต่ตอนเนี้ยเขาเข้าใจว่าคู่บุญคู่บารมีของเขาอ่ะ มันจะมีจริง เพราะเขาเคยอธิษฐานแล้วเขาก็ขอ แล้วเขาก็ขอสต็อปในเรื่องราวที่เป็นคู่กรรม เพราะฉะนั้นระหว่างคุณกับเขาอ่ะ มันจะเกิดในเรื่องราวของความรักที่ค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆสานต่อ คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะตกกับดักในเรื่องของความรักที่ toxic เพราะด้วยตัวคุณน่ะ มีสิ่งที่ดีๆ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้ว ด้วยสติปัญญาอะไรของคุณน่ะ มันจะนำทาง ให้คุณน่ะได้พบเจอกับสิ่งที่ดี สิ่งที่ไม่ใช่มันหมดเวลาแล้ว มันจบไปเรียบร้อยแล้ว นับจากนี้เป็นต้นไปคุณและเขาเนี่ย มันจะมีในเรื่องราวของการฮีล การรักษาซึ่งกันและกัน มาปลอบโยนกัน มาให้ความเข้าใจกัน มาเป็นความรักที่ดี มีอิสระซึ่งกันและกัน ไม่ได้กดดัน ไม่ได้ control แล้วเป็นดวงที่ว่าถ้าได้คบกันแล้วเนี่ย มันมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ความรวย ใช่ ตรงนี้แหละ มันจะก่อกำเนิดในเรื่องราวของครอบครัวนะคะ ครอบครัวอันเนี้ย เป็นนกที่คู่กัน แล้วก็มีลูกนกอยู่ ด้วยผลบุญ ไม่คุณและเขาก็ที่นับถือพ่อพิฆเนศ แล้วบางคู่บางคนก็จะได้ก่อกำเนิดแบบนี้นะคะ เป็นความรักที่ดีในอนาคตสืบเนื่องต่อไป เดี๋ยวเอาไพ่นางฟ้ามาดูนะคะ ไพ่นางฟ้าบอกว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เจอความรักที่ไม่ดี แต่ก็ไม่ได้อินว่าจะต้องผิดหวัง แล้วก็ใช้ชีวิตได้ดี ได้ดีแล้วก็ได้ดีมากๆด้วย จนได้ดึงดูดสิ่งที่ดีๆเข้ามา คุณและเขามีพลังงานของ past life ความเป็นอดีตชาติ แล้ววนกลับมา ได้สานต่อกันใหม่ มาเป็นความรักครั้งใหม่ และใต้สำรับก็คือ wedding อืม ในวันที่ทั้งคู่รักตัวเองเป็นใช้กฎได้ดี แล้วมันมีความเป็นคู่กันนั่นแหละ จากอดีต แล้วมันก็สานต่อมาถึงปัจจุบันได้นะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูข้อความในใจ จากเขาถึงคุณนะคะ ข้อความในใจเขาจะบอกกับคุณว่า เราต่างก็รู้ฉันไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับคุณ เขาก็รู้สึกประหม่าเหมือนกันนะคะ แต่เขารู้ว่าคุณน่ะคือสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเขา ไม่รู้สัญชาตญาณของเขามันบอกมาแบบนั้นน่ะ เขาหวังว่าวันหนึ่งอ่ะคุณคงจะเปิดโอกาสให้กับเขา หรือเข้าใจเขาได้มากขึ้นกว่านี้อ่ะ เขารู้สึกถึงคุณ ถึงแม้ว่ายังจะรู้จักกันไม่มาก หรืออยู่ห่างไกลกัน เขารู้ว่าคุณน่ะเป็นสิ่งที่ดี แต่บางครั้งตัวเขาเองนั่นแหละที่ทำให้คุณไขว้เขว จากการที่ไม่แสดงออกให้มันชัดเจนไปเลย แต่ก็ต้องเข้าใจนะว่าสถานการณ์หรือสิ่งแวดล้อมอะไรบางอย่างมันทำไม่ได้ มันก็ต้องค่อยๆดูกันไปก่อน เขาเล่นบทสนทนาที่ซ้ำแล้วซ้ำเล่ากับคุณ ก็เพราะว่าเขาอยากรู้จักคุณ แต่เขาไม่รู้ว่าจะหาเรื่องอะไรมาคุยกับคุณไง แต่ที่สำคัญก็คือแค่เวลาได้อยู่ใกล้คุณน่ะ หรือได้พูดคุยกับคุณน่ะ มันก็โคตรมีความสุขเลย เขาหวังว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเกิดขึ้น โดยตัวของเขาเนี่ยแหละ จะต้องทำ แล้วก็จะต้องทำให้ได้ แล้วก็ดีด้วย เขามั่นใจว่าเป็นแบบนั้น เดี๋ยวลองดูนะคะ ช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด เดือนเกิด หรือช่วงเวลาที่คุณและเขาจะได้สมหวังกันนะคะ ศูนย์ เริ่มต้นได้เลย สี่ วันที่สี่ เดือนสี่ หรือว่าอีกสี่เดือน เดือนเมษา วันที่สี่ของเดือนก็ได้ หกวัน หกวีค เดือนหก มิถุนา หรือวันที่หกของเดือนก็ได้นะคะ วันนี้ก็จบแล้วสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามนะคะ แล้วก็สมัครเป็นสมาชิกมี ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท ทุกช่องทางรวมทั้งการดูดวง ก็นำมาหักแล้วก็ไปทำบุญ ช่วงนี้ก็จะมีอันนี้นะคะ เอ่อ หนังสือนะคะ ไพ่เรียนด้วยตัวเอง อ่านด้วยความเข้าใจไม่ต้องท่องจำเล่มละ เอ่อ สองร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็ไพ่ยิปซีนะคะ หรือไพ่ทาโร่หนึ่งสำรับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รวมกันเป็น สี่ร้อย บาท จะซื้อแยกก็ได้ บวกค่าส่ง ห้าสิบ บาท พื้นที่ห่างไกลเพิ่ม ห้าสิบ บาท เท่านั้นเองนะคะ รายละเอียดใต้ description ด้านล่างนี้แล้วนะคะ สามารถทักไลน์มาคุยกันได้นะ แล้วก็นี่เลย อีกสองรายการ แล้วก็รายการถัดๆไปสามารถกดดูต่อเนื่องได้ กดติดตามได้นะคะ ช่วงนี้ก็จะมีพอดแคสต์ไปฟังได้ใน YouTube Music แล้วก็ Playlist นะคะ มีหลายๆอย่างให้เลือกดูกัน วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักๆนะคะ